ครับก็สวัสดีครับกับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ อาจจะไม่ได้เข้าไป ดูไลฟ์สด หรืออาจจะไม่ได้เข้าไปดูคอมเมนต์ให้กับทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ ขนฟางเข้าวัดนะครับ ซึ่ง จะเป็นการเข้าปริวาสกรรมของพระภิกษุสงฆ์นะครับ หลังจากออกพรรษาก็จะมี มีงาน ซึ่ง ให้พระภิกษุสงฆ์ได้ ทำการ ถือศีลนะครับ คืองานปริวาสกรรมสำหรับวัด สาย จำสายไม่ได้ซะแล้ว <laughs> วัดบ้านนะครับวัดป่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ วัดป่าถือว่าเป็นการธุดงค์แต่วัดบ้านจะถือเป็นการ มาทำหนึ่งครั้ง อาจจะ 10 วัน 15 วัน 1 เดือนก็แล้วแต่ วัดที่จัดนะครับ ในการเข้าปริวาสกรรม ซึ่งผมก็ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ใครที่ชัดเจนก็ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับ ผมก็ ทำได้เมื่อก่อนอาจจะไปลุยอยู่งานที่วัดครับ แต่ว่า เนื่องด้วย สภาพร่างกายมันไม่พร้อมที่จะไปลุย กับคนเยอะๆได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีเห็นเรานั่งพักเหนื่อยเฉยๆ เขาอาจจะบอกว่าเราไม่อยากจะทำงานมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยไม่ได้เข้าไปวุ่นวายในวัดเหมือนเดิมตั้งแต่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็เลย หา ทำ อย่างอื่นที่ เป็นการ จัดเตรียมเหมือนกันก็คือเอาฟางไปไว้ในวัดนะครับ ที่ใช้ในการ ปูนั่งนะครับ หรือว่าทำที่ หลับที่นอนนะครับ ที่จำวัดของพระภิกษุสงฆ์อะไรประมาณนี้ครับ หลังจากออกพรรษาแล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็จะมีพิธีการเข้าปริวาสกรรมของพระนะครับ ซึ่งก็ เป็นการทำบุญอีกแบบหนึ่งครับ แล้วก็หลวงพี่ ก็โทรมาบอกว่าฟางยังไม่พอนะครับก็ต้องขนมาเพิ่ม ท่านบอกว่ามีฟางไหมมีครับ ก็ เดี๋ยวจะจัดการขนไปให้นะครับ ก็เลยต้องมาจัดการกันหน่อยครับวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่รถนะครับสำหรับซาเล้งของเราครับ ขนด้วยซาเล้งนะครับ เพราะว่า รถใหญ่เขาอาจจะไปขนที่อื่นอยู่นะครับ ผมก็เลยขอมาทำคนเดียวไปคนเดียวนะครับ จาก ทุ่งนาที่เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ก็ ค่อยๆว่ากันครับเผื่อ มีรถมาก็คงจะได้ขนที่รถใหญ่นะครับ ก็คงจะไม่ได้ถ่ายครับ ถ้ามีคนเยอะครับ ผมรู้สึกว่า <laughs> บ้านผมรู้สึกจะวุ่นวายมากเกินไปกับการที่ <laughs> ไม่พอใจนะครับเพราะว่าเห็นคนที่ถ่ายอย่างเดียว ไม่ทำงานเขาบอกงี้นะครับ ก็เลยไม่อยากเข้าไปวุ่นวายไม่อยากเข้าไป ยุ่งเกี่ยวในตรงนั้นครับขอทำคนเดียวไปคนเดียวนะครับจะได้สบายใจนะครับ กับการทำนะครับก็เลยมาจัดการขนไปคนเดียวก่อนถ้าเขามีรถใหญ่มาขนก็ให้เขาขนไปเลยนะครับไม่ว่ากันนะครับ ค่อยๆทำไปครับทำคนเดียวยังเหลืออีกหลายวันครับที่จะเข้าปริวาสกรรมแต่ว่าเป็นการเตรียมพื้นที่เตรียมฟางเตรียม อะไรหลายๆอย่างครับ ก็จะพยายามทำนะครับไม่รู้ว่าจะได้กี่รถแหละวันนี้ จัดไปครับไปครับไปดูกันครับว่ายังไง ฟางรอบแรก ใส่ไปลองดูก่อนยังไม่เคยขนสักครั้งกับรถซาเล้ง <laughs> ใส่ไปลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยพิจารณากันอีกทีครับผมไปครับ วันนี้ก็คงจะได้แค่3เที่ยวนี่นะครับ <laughs> ไปเรื่อยๆครับค่อยว่ากันใหม่อีกทีครับ วันนี้ค่ำแล้วครับ ตะวันจะตกดินแล้วครับ เดี๋ยวจะอาบน้ำดึกครับมันจะหนาว <laughs> อยากทำคนก็อยากทำนะครับ <laughs> กลัวหนาวก็กลัวหนาวครับ <laughs> ไปเรื่อยๆครับ แต่วันหลังค่อยว่ากันอีกทีครับยังไม่ถึงวันหรอกครับ วันนี้ก็ เอาประมาณนี้ไปก่อนครับ การเริ่มต้น กับการขนฟางครับแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ คนละนิดคนละหน่อยได้แค่เองครับ เราก็ ทำไปครับ ได้มากได้น้อยก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วครับเพราะว่าการทำบุญนะครับแต่ละคนก็ สามารถทำได้ตามที่ ตัวเองอยากทำนะครับ ตัวเองต้องการทำแค่ไหนครับ กับ อุปกรณ์ที่สามารถขนได้เยอะมากน้อยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆดูอีกทีว่า พร้อมหรือไม่พร้อมค่อยว่ากันอีกทีครับไปครับ วันนี้คงจะมีแค่นี้ครับกับการขนฟาง ไปทำ ที่ นั่งบ้างที่นอนบ้างของพระภิกษุสงฆ์ที่เข้าปริวาสกรรมนะครับ ก็ว่าไปครับนะครับ ผมก็มีประมาณแค่นี้นะครับ นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยว ต่อไปก็คงจะไป นั่งสับประงกอยู่กับโทรศัพท์ <laughs> ไปครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับใครที่ อยากทำบุญร่วมกันก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับไปครับสวัสดีครับไปครับบ๊ายบาย